สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้องเอามื้อนี้จัดเมนูลาบเทาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งจักเล็กจักน้อยค่ะพี่น้องนี่มาเบิ่งเทาสีเขียวๆมันก็เอิ้นว่าเทานี่ล่ะ อันนี้สับให้อันมันละเอียดจักหน่อย เขียวงามขนาดเลยเขียวใบตองมื้อนี้ลาบใส่นี่ อันนี้เป็นป่นปลาใส่ปลาดุกเราตำไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่หัวหอยนำได้หอยจูบ หอยจูบมีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้นะ หอยไข่ได้บักแข้งพี่เครื่องหลายขนาดเลยเทิงบักถั่วแหน่ บักเขือนำแล้วก็มีหอมหอมบัวหอมชีมีอิหยังนี่หัวสิงไคอยู่ทางพี่ <laughs> หัวสิงไคพู้นแต่เครื่องก็พอเข้าหนึ่งแหละนี่ล่ะเครื่องปรุงเราก็มีผงชูรสแล้วก็ข้าวคั่วบักพริกป่น เอ้าเดี๋ยวกระแตน้อยเอาน้ำเอาน้ำต้ม เป็นน้ำต้มปลาค่ะพี่น้องที่ใส่ที่ใส่ปลาแดกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลวกเทาเนาะค่ะพี่น้องอือเอาแบบน้ำยังร้อนๆนี่เลย เอาลงไปลวก ลวกให้เทาสุก อือพอซะก่อนอื้อน้ำขาวดีแท้พู้นน่ะน้ำขาวขาวอุ๊ยเดี๋ยวเอาน้ำใส่อีก น้ำยังน้อยอยู่อื้อหือแต่เครื่องก็พอเข้าหนึ่งอือเทาเจ้าเก่าเจ้าเดิม เพราะว่าเคยกินมาแล้ว เจ้านี้น้ำขาวดีขนาดเลยพู้นน่ะ ขาวว่าแม่นน้ำนมเอาโลดเอาเราลวกเทาสุกแล้วเราก็มาปรุงเครื่องไปเลย ป่น ป่นนี่คือตำปลาซื่อซื่อบ่ทันได้ใส่อิหยังเด้อพี่น้องบ่ทันได้ใส่บักพริกข้าวคั่วอิหยังเลย โคเลโคเลให้เข้ากันพู้นน่ะ เอาป่นลงนี่แฮ่งน้ำขาวเลย โอ้ๆใส่พริกป่น โอ้ๆๆเป็นตาเผ็ดแรงแท้บาดนี้ มันโลมันโล ลืมเอาบ่วง ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วลงไป แล้วก็ใส่ผงนัว อืม อันนี้ถ้าบ่ใส่บ่แซ่บ คนก่อน อืม
หอม หอมกลิ่นข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วเข้าไปกลิ่นหอมขนาดเลย เป็นได สี เนาะ
อืม
พู้นน่ะ อุตั่วอยู่ เอาใส่เครื่องหอยใส่ลงไปเบิดเลย พู้นน่ะ หอยจูบ
ใส่ใส่เบิดเลย
ป๊าด พู้นน่ะ
หมู
อันนี้ รวบใส่เบิดเลย ก็ยังว่าแต่เฉพาะเครื่องกับพาข้าวหนึ่ง พู้นน่ะ อืม ใส่หอยหลายหลาย นี่ คนให้เข้ากัน เข้าเครื่องดีปานหยัง พู้นน่ะ อืม ใส่หม้อหน่วยปากบานบานพอได้ อั่น เห็นกว้างแหน่จักหน่อย <chuckles>
ชิมดู
เทื่อแรกว่าสิใส่บักหอย อั่น บักหอยเชอรี่เนาะ แต่ว่ามัน มันคือสิบ่อันนั้นปานใด เห็นบักหอยจูบมันหน่วยใหญ่ก็เลยเอา เป็นตาแซ่บอยู่เด้อ พู้นน่ะ เบิ่งซิมเบิ่งก่อน มันเป็นจั่งใด อืม
เป็นจั่งใด ปรุงเพิ่มบ่
อืม บ่ บ่ปรุงเพิ่ม เพราะว่าน้ำต้ม
บ่พริก
น้ำต้มก็ได้ที่แล้ว
พริกเอาพริกกลับเอาเนาะ
อืม เอา เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ไป ไปแซ่บแซ่บนำกันเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง เอาเรียบร้อยแล้วลาบเทา
อืมลาบเทาลาบเทา
น้ำอูตั๋วอยู่พู้นน่ะ
โอ้มาห่วยนะ
เออ อ่ะ
มามาครับ
สานต่อ
มามาครับมา
<laughs>
มากินลาบเทานำกันมื้อนี้ แซ่บๆมื้อนี้ลาบเทา
อืม กอดเครื่องดีขนาดเลย อั่วตั่ว
อืมพริก
อืม
อืมใส่เครื่อง
อืม มื้อนี้มีแต่บักเขือกับบักแข้ง
พริกเด้
อืม ผักอยู่ในนี้หลาย ใส่เครื่องแบบหลายหลาย
ติบข้าวคนละติบมื้อ
อืม หัวหอย หอยใหญ่ใหญ่ อืม พู้นน่ะ ลมแรงหลายเนาะ ข้างนอก
โอ้เบิดบ่ละมื้อนี้
ฮะ
เบิดแล้วบ่ละมื้อนี้
จัก
บ่
ลาบได้บักหลายหนึ่ง ลาบแล้วมันใส่หลายอย่างเนาะ อืม พู้นน่ะ แต่เก่าเมนูอันนี้มันสิบ่ค่อยเน้น เน้นข้าวปานใด ซดกินเล่น <laughs> บักแข้งขมหาก็เป็นดอก
มันเป็นหมากเนาะ
ยังใส่ได้บัก อั่น เขือพวง อืม เสียงลมข้างนอก กินยามใดก็ยังแซ่บคือเก่า ลาบเทา แต่ว่าเพิ่นคือมีได้ตลอดบุนี่ อืม
อืมมันเคลื่อนมันอยู่
อืม
มันคือพ่วง โอ้ย
บักพริกก็ไปเลือกเอาเอง น่ะบักพริกอ่อน หาบักพริกแก่ก็บ่ไหวเดะ
อืมมันอ่อนกับเผ็ดอยู่เด้อ
อืม
<coughs> ขนาดกัดไปครึ่งหน่วยยังเผ็ด
อืม เพิ่นว่าสิบ่ค่อยเน้นข้าว เพราะว่าเพิ่นกินข้าว <laughs> ไปนั่ง ไปนั่งกินข้าวผู้เดียวเพิ่นว่า
อืม
ไปกินแล้วบัดนี้ อิหยังเกาะ มันลม
อืม
ลมแรงว่าซั้น เพราะว่ากระแตน้อยยังติดธุระอยู่ บ่ได้ไปนำเพิ่น แต่ว่าได้อยู่บ่ล่ะ
ได้
<laughs> ว่า ว่ามันลมแรงเนาะ ช่วงนี้หาเมนูบ้านบ้านนำก่อน อืม แบบพอดีครับ ลาบเทา นี่แหละ ถ้าเราต้ม ต้มน้ำอันนั้น ต้มน้ำต้ม ใส่เราปรุงได้พอดี มันก็บ่ต้องปรุงยาก อืม หน่วยนี้เผ็ด พริกคนละอันนั้นบ่
มันแก่อยู่
บ่
อืม
แม่งซดแต่ลาบเทาอย่างเดียว
เผ็ดไหม
อืม เอาไหม
นี่หมดแล้ว อืมกอดเครื่องดีขนาดนั้น
อันนี้แล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะพี่น้อง ลาบเทาก็ได้ ผู้ว่าอันนี้ก็ แต่ว่ามันบ่แซ่บ ลาบเทากับ อั่น ก้อยผักกาดจอง มันสิเฮ็ดคือกัน ก้อยผักกาดจอง ลาบผักกาดจองอะ อืม มะเขืออันนี้หยาบเด้อ
ฮะ <laughs> ก็ลองกัดมึงแล้ว
ก็คืน อืม
มันคือบุกขาวเลย
เริ่มซดแต่ลาบเทาแล้วเด้บัดนี้ แซ่บดีอยู่เนาะ
อืมอืม
เทาแบบดิบๆเพิ่นก็ยังว่าเอาไปกินกับตำบักหุ่ง
แม่น
เห็นแต่กี้ผู้เพิ่น อั่น เพิ่นพาเอาไป อั่น ยุบตำบักหุ่ง แซ่บเพิ่นว่า แต่ก็บ่ทันเคยลองจักเทื่อดอก
โอ้พริกหน่วยใหญ่ขนาดนั้น
ติดติบข้าวไว้นำก่อน พร้อมผัด อืม สดในดอก เทามันจะ อั่น ออกรสฝาดฝาดเดะ คันถ้าแบบว่าเราบ่ทันได้ใส่หยังเนาะ
แม่น อืม หวานดี
ใส่อยู่นี่
หือ
มะเขือพวง หือ เห็นบ่หอยจูบ
หือ
อืม ป๊าด มื้อนี้ คือคักแท้ พาข้าวหนึ่ง
<laughs>
อือ ซดอีกก่อนจักคำ
อืม
มันแซ่บอยู่
อืมแซ่บ
อืม เอา
อืม
ข้างนอกมันลมแรงพี่น้อง มื้อนี้นั่งกินอั่น อยู่ในครัว นั่นล่ะ เพราะว่า แต่ก่อนมันบ่ได้มีสังกะสีเนาะ มัน อั่น ลมแรงหลายก็เลยเอาสังกะสีมาบัง โอ้ ลาบเทามื้อนี้ก็แซ่บดีขนาดเลย
ฝีมือเนาะแซ่บคือเก่าอยู่เนาะ
อืม โอ้ พอกินแล้วเริ่มออกฤทธิ์เลยเดะ เผ็ด อะ มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ อะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ